สวัสดีครับ พบกับช่อง Truck Sumo Sumo Max นะครับ วันนี้ก็ มาอัปเดตทรายนะครับ วันนี้ใกล้ละใกล้จะหมดสัมปทานนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเอา ทรายละเอียดไปที่ร้านนะครับ สักเที่ยวหนึ่ง แค่สิ้นเดือนนะครับ เลี้ยวเข้าไปแล้ว ทางนี้จะมีทรายหยาบทรายละเอียดมีกรวดนะครับ ทรายถม ช่วงนี้พายุเข้าฝนตกทุกวันเลยครับ ไม่ได้มานานนะครับมัวแต่ส่งของที่ร้าน รถเยอะหรือเปล่า ที่นี่ขายเป็นเป็นตักนะครับ เราอยากได้เท่าไรเราก็บอกเขาเลยครับเดี๋ยวเขา จัดให้เรา เดี๋ยวแวะซื้อตั๋วที่ป้าเขานะครับ เมื่อกี้ถามเสมียนแล้วนะครับเขาบอกว่าวันสุดท้ายวันที่ห้านะครับ สิงหา นะครับก็ เดี๋ยวเขาจะทำ ถนน เลาะแม่น้ำเจ้าพระยาครับ แล้วก็ทำ ตัวกันน้ำเซาะเนาะที่เอาหินมาลงมาเรียงนะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นเยอะเลยนะครับ ฝน ที่ตกทางเหนือเยอะๆเนี่ยน้ำลงมาเจ้าพระยาเต็มนะครับตอนนี้ ตรงนี้ทรายหยาบนะครับ เดี๋ยวทรายละเอียดเราต้องเข้าไปเอาข้างใน ทรายเหลือไม่มากเท่าไหร่ครับ ออกไม่ทันเลยดูแล้วครับ ดูโล่งๆอย่างนี้เลย วันนี้วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสองสิงหา เอ้ยยี่สิบสองกรกฎาคมแล้วนะครับ เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วครับ เดี๋ยวเราถอยไปหาแมคโครตัวนี้ เดี๋ยวให้พี่เขาตักก่อน โอ้ดูน้ำนะครับ น้ำเยอะมากเลยครับ ผมใส่ห้าตัก โอเคครับ ได้ทรายแล้วครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปคลุมผ้ากันนะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาใช้ทรายนะครับ ทรายหยาบ ทรายละเอียด ทรายถมนะ ยังมีเวลาอยู่นะครับ ผมใช้ท่านี้มาตั้งแต่เปิดร้านเลยนะครับ ท่าตานิวครับ ไม้ฉ่า สายสวยนะครับ ไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ